สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นี่ วันนี้อยากจะกินนี่จ้ะ หมู ยำหมูเนาะมันหมูติดมันติดหนังอะค่ะก็คล้ายๆก็หมูสามชั้นแหละเนาะใช่ไหม จะหมักคนอก่อนจ้ะ หมักคนอนะคะแล้วเดี๋ยวจะเอาไปย่างจ้ะเพื่อนๆย่างแล้วก็จะเอามายำ นี่จ้ะ น่ากินเนาะเห็นแค่ชิ้นหมูก็ <laughs> เห็นแค่ชิ้นหมูก็ น้ำลายไหลแล้วดู ก็จะเอาคนอ นี่ค่ะหมัก ยำแซ่บๆเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวจะไปเคี่ยวน้ำตาลเนาะ หมักอันนี้แล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปย่างจ้ะ ไปดูย่างหมูกันจ้ะเพื่อนๆไปไปดูตอนย่างหมูกัน เปิดเตาแล้วจ้ะเพื่อนๆหมูนี่ เดี๋ยวรอนะรอให้มันได้ห้าร้อย ฟาเรนไฮต์ก่อนนะความร้อน เปิดไว้แล้วจ้ะนี่ เดี๋ยวจะย่างหมูแล้วก็จะเอาไปยำแซ่บๆค่ะเพื่อนๆ โอ้ยนี่เพื่อนๆช่วงระหว่างรอเตาร้อนนะเพื่อนๆนะดิฉันจะพาเพื่อนๆมาดู กุหลาบดิฉันเพื่อนๆโอ้ดูต้นนี้ดอกมันออกไม่เป็นยะเป็นยังเลยค่ะดูนี่ ดูดอกมันสิเพื่อนๆเห็นไหมคะ แย่งกันออกแบบ เต็มไปหมดเลยค่ะนี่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  ดูสิคะ ต้นนู้นไม่ค่อยเท่าไหร่นะเออ ดูต้นนี้สิคะมันออก ออกเต็มไปหมด ฝั่งนู้นก็ ออกพอสมควรค่ะดิฉันตัดทิ้งไปมั่งแล้วค่ะไหนที่ดอกแก่ก็ตัดออกเนาะดอกใหม่ก็เริ่มออกมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆโอเคไปดูสิเตาร้อนหรือยังเพื่อนๆปะ โอเคเตาร้อนแล้วจ้ะเพื่อนๆนี่ เตาก็ร้อนได้ที่แล้วค่ะดิฉันก็จะเอาหมูลงไปย่างนะเพื่อนๆนะ อืม อืม นี่ค่ะ ย่างให้มันหอมๆเนาะ จนเกรียม โอเค ปล่อยมันทิ้งไว้เนี่ยค่ะเพื่อน ติดเรียบร้อยแล้วหมูย่างดิฉัน โอ้ยหอมหอมเพื่อน ไปจัดการยำกันเลยจ้า โอเคเพื่อนหมูเสร็จแล้วหมูสุกเรียบร้อยแล้ว ก็มาหั่นหมูเตรียมไว้จ้า หั่นชิ้นพอดีคำนะคะ ไม่หนามากไม่บางมากถ้าบางมากมันก็ไม่อร่อยเนาะก็อยู่ที่คนชอบอีกแหละดิฉันชอบเอาเป็นคำๆอย่างเงี้ยหนามากมันก็ไม่อร่อยก็เอาพอดีพอดีเนาะใครชอบใหญ่แค่ไหนก็จัดแค่นั้นละค่ะอืมหอมหอมเพื่อนๆอะไรหมักคนอแล้วก็ไปย่างนะไม่ต้องไม่ต้องหมักอะไรมากมายเลยนะนี่จ้ะหั่นหมูย่างหนังมันกรุบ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 นะเพื่อนๆนะอือหือติดมันติดมันติดเนื้อติดหนังจ้าถ้ากินหมูย่างธรรมดามันก็ธรรมดาไปเนาะเพื่อนๆเนาะเอามายำแบบนี้มันจะได้ไม่จืดไม่ชืดสบายกันดีทุกคนนะคะเพื่อนๆหวังว่าทุกคนคงไม่เจ็บไม่ไข้เนาะรักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะอากาศก็ปรวนแปรมากมายโอเคหมูหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนชิ้นประมาณนี้เนาะชิมก่อน <laughs> ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยำเลยชิมแล้วน้ำลายไหลอ้าวใส่เข้าไปอืมอืมใส่คนอแล้วมันมันเข้าไปในเนื้อหมูเพื่อนๆอร่อยดิฉันก็ตำพริกกับกระเทียมไว้ค่ะตำพริกกับกระเทียมไว้นี่จ้ะเอาแค่นี้ค่ะเดี๋ยวเผ็ดใส่ลงไปตำพริกกับกระเทียมเรียบร้อยแล้วก็จะใส่คนอลงไปนิดนึงค่ะเพื่อนๆเอาไม่เยอะปลายมีดนี่จ้ะเพราะว่าคนอมันก็มีอยู่ในเนื้อหมูอยู่แล้วอืมแค่นี้จ้ะน้ำปลาลงไปนิดนึงค่ะหน่อยนึงไม่เยอะอืมมะนาวจ้าบีบลงไปเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยใครชอบจัดขนาดไหนก็จัดมันไปเพื่อนๆยำแบบตามใจคนกินเลยไม่มีสูตรตายตัวนะจ๊ะใส่แค่นี้ก่อนจ้ะเดี๋ยวเปรี้ยวมากเปรี้ยวไม้ค่ะเพื่อนๆล้างมือแป๊บนะเดี๋ยวเปรี้ยวโอ้ยอ่ะฉันก็จะคนให้คนอมันแตกหน่อยนะเพื่อนๆนะ ดิฉันไม่กินชูรสค่ะถ้าใครกินชูรสก็ใส่ชูรสลงไป แล้วก็ นี่จ้ะน้ำตาลเคี่ยวเพื่อนๆน้ำตาลเคี่ยวใส่ลงไปหน่อยนึงก่อนนะ ดิฉันจะไม่เคี่ยวน้ำตาลหวานนะเอาแค่พอกลมกล่อม เพราะจะใช้น้ำยำให้มันมีน้ำน้ำอย่างเงี้ยจ้ะเพื่อนๆ อืม แล้วก็ จะใส่ปลาร้าลงไปนิดนึงจ้ะเพื่อความนัวความแซ่บนะเพื่อนๆนะหาจุกดีก่อนจ้ะเดี๋ยวเปิดใส่เสื้อดิฉันค่ะเพื่อนๆไม่เยอะค่ะใส่ไปหน่อยๆพอหอมๆนะ อืม ใครอยากใส่อะไรก็ใส่เพื่อนๆจิบน้ำทิ้งก่อน อืม ชื่นใจ อ่ะ คนจ้ะ คนน้ำยำไม่เข้ากันค่ะเพื่อนๆ อืมอืม เดี๋ยวชิมก่อน อืม รสชาติแซ่บเลย ทีนี้จ้ะเพื่อนๆดิฉันก็จะฝานข้าวโพดลงไปนะ ถ้าเกิดขาดเหลืออะไรเวลาเราใส่ข้าวโพดใส่หมูอะไรใส่ผักลงไปแล้วเราก็เติมทีหลังได้จ้ะเพื่อนๆ จะยำใส่ หมูใส่ข้าวโพด ใส่มะเขือเทศ เยอะไปไหมข้าวโพดเนี่ย ใส่มันลงไป ใส่แค่นี้ก่อนจ้ะเดี๋ยวจะเยอะไปหน่อยกินไม่หมด ล้างมือแป๊บนะเพื่อนๆนะ โอเค เอาไว้ในจานนี่ นี่ก็ ใส่หมูลงไปจ้ะเพื่อนๆ โอ้ย น้ำลายไหล <laughs> น้ำลายไหลเพื่อนๆใส่หมูลงไปแล้วดิฉันก็จะใส่นี่จ้ะเพื่อนๆหอมแขกนะคะใส่มันลงไป ใส่ลงไปเลย ตั้งไว้ตรงนี้ใกล้ๆ ขอจิบน้ำทิ้งก่อนนะก่อนจะ <laughs> ไปไกลขนาดไหนนะ หอมแขกใส่ลงไปแล้วมะเขือเทศดิฉันจะใช้มะเขือเทศลูกเล็กนะเขาเรียกมะเขือเทศอะไรมะเขือเทศราชินีไหม แข็งๆเนี่ยค่ะ ผ่าครึ่ง ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะใครชอบน้อยก็ใส่น้อยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องไปใส่มันจ้ะ แค่นั้นเองไม่ยุ่งไม่ยาก อืม แล้วดิฉันก็จะใส่เอ่อผักชีใบเลื่อยนะเพื่อนๆนะรวมกับผักชีใบหยิกของดิฉันเนี่ยค่ะเพื่อความหอมนะ ไม่ใส่เยอะจ้ะ ใส่พอความหอมๆ ที่จริงใครใส่ใบนี่ก็ได้นะใบอะไรนะ ใบตั้งโอเหรอใช่ไหมใบขึ้นช่ายหรือใบตั้งโอ แค่นี้พอจะเพื่อนๆใส่แค่นี้เลยไม่ต้องเยอะ อืมอ่ะ ทีนี้ก็จัดการคนจ้ะเพื่อนๆอืม เป็นไง น่ากินไหมเพื่อนๆคนให้เข้ากัน เดี๋ยวมาชิมอีกทีจะเพื่อนๆว่ามันขาดเหลืออะไรบ้างเนาะ อืม อืมชิม อืม ไม่ขาดอะไรเลยเพื่อนๆแต่มันอ่อนเค็มไปนิดนึงดิฉันก็จะใส่ปลาร้าลงไปนะเพื่อความนัวนะเพื่อนๆนะ น้ำปลาไม่ใส่แล้ว อ้าว นิดเดียวจ้ะ ใครไม่กินปลาร้าก็ใส่แต่น้ำปลาก็พอนะ เพราะ ออกปลาแล่มปลาแล่มหวานแล้วแล้วก็เปรี้ยวแล้วเผ็ดแล้วค่ะพริกตำ จะไม่ใส่พริกป่นนะใส่พริกตำกับกระเทียมเพื่อนๆอืม ชิมอีกทีจ้ะ เพื่อความชัวร์ อืม อร่อยเลยเพื่อนๆโอเคจ้ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยไม่ยุ่งไม่ยากไม่มากความ นี่จ้ะ นะ ยำ หมูสามชั้นย่างของดิฉันนะจ๊ะเพื่อนๆ โอเคจ้าคลิปนี้ก็มาฝากกันเท่านี้นะจ๊ะเพื่อนๆนะใครสนใจไปลองทำดูกันนะรับรองว่าแซ่บจ้ะ โอเคนะคะสวัสดีจ้า